วันที่สิบสองยังเอาเด้อพ่อโจยี่สิบบาทว่าซั่นว่า สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ มาแจ้งข่าวครับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านกงพาน ตำบลก้านเหลืองอำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจอีหลาน้อยหลายๆในเด้อครับนะหลังจากเมื่อคืนนี้เนาะอ่าที่บ้านหันเตย อำเภอประทายจังหวัดโคราช หรือจังหวัดนครราชสีมาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำสถิติหรือว่าทำปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์อีกแล้วนะครับเนาะพี่น้องด้วยโอ้โหวิกแตกตั้งแต่หัวค่ำเลยโอ้โหสุดยอดครับพี่น้องแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเนาะอ่าคนเรือนหมื่นนะครับคนเรือนหมื่นมารับชมมาชมงานที่บ้านฮันเตย บ้านฮันเตยนี่ว่าอย่างล้นหลามนะครับและการนอกนั้นนะครับเนาะ ก็เงินที่พ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปร่วมงานแล้วก็อยู่ในงานเนาะก็ได้ร่วมกันทำบุญกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เงินตรงนี้ก็บริจาควัดทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับรวมทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเด้อที่ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงและเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปครับผมนะครับ บ้านนี้ นะครับ ที่บ้านก้านเหลืองในที่บ้านกงพานนะครับเนาะคืนนี้วันที่สาม มกราคม นะครับวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับเนาะที่บ้านกงพานตำบลก้านเหลืองอำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่น้องได้กลับมา บ้านแล้วครับหลังจากเมื่อคืนนี้ นะครับไปทำการแสดงอยู่ที่ โคราชนะครับนะตั้งแต่ต้นปีมานะครับตั้งแต่ต้นต้นปีมาน้องได้พักอยู่บ้าน ตลอดนะครับเนาะ วันที่หนึ่งแสดงอยู่ที่ รัตนบุรีเอ่อที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ก็พักอยู่ที่บ้านเมื่อวานนี้ไปแสดงอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดโคราชก็พักอยู่ที่บ้านหลังจากเมื่อเมื่อคืนนี้ครับแสดงที่ประทายแล้วที่โคราชแล้วกลับมาพักผ่อนที่บ้านคือกันมื้อนี้ก็อีหลาน้อยก็พักผ่อนที่บ้านนะครับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่อบอุ่นที่สุดเนาะในการเอ่อ พักผ่อนอยู่ไสก็บ่คือพักผ่อนอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยนะครับมันจะมีความสุขความรู้สึกจะต่างกันนะครับเนาะก็ เมื่อคืนนี้ก็มีภาพประทับใจหลายหลายอย่างพี่น้องนะหนึ่งในนั้นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งได้เอามาไล่ ไปมอบให้ ไปสวัสดีปีใหม่คุณย่าสุภาพนะครับเนาะคุณย่าสุภาพก็อวยพรให้หลาน้อยประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินเดินทางปลอดภัยแล้วก็เป็นคนหูผู้ดีนะครับตรงนี้ก็มีแซวนิดๆจากพ่อโจพ่อโจว่าใส่ของพ่อล่ะว่าซั่นนะครับอ่าอีหลาน้อยบอกว่าอ่าวันที่สิบสองเด้อพ่อจะเอานะครับยี่สิบบาทว่าซั่นว่า ตีเอาพี่น้องตีเอาผู้ใดมัก <laughs> <laughs> คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> วันที่สิบสองอย่าเอาเด้อพ่อโจยี่สิบบาทว่าซั่นว่า